มีสิ่งที่ น่าเรียนรู้อีกเยอะนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเราเอง คือตัวเราเองยังมีความลับสำหรับตัวเรานะ แต่ว่าเราไม่ควรจากโลกนี้ไปโดยที่ มีความลับของตัวเราติดตัวเราไปนะ เราจะต้อง ให้ พ้นจากภาวะนี้นะ ให้เราได้แจ่มแจ้งเข้าใจเรื่องราว ของชีวิตตัวเราเองว่า ก่อนมาเกิดมาจากไหน มาทำไม ตายแล้วไปไหนอะไรคือเป้าหมายของชีวิตอย่างนี้เป็นต้น นี่เนาะ เรามีชีวิตเฉพาะชาตินี้เพียงชาติเดียวหรือ หรือว่าก่อนนี้หน้านี้ก็มีอีก ซึ่งเราก็เคยได้ยินได้ฟังเนาะ ว่าคนนั้นได้เห็นคนนี้ได้เห็นเนี่ยแต่ไม่ใช่เราเนี่ย ที่สำคัญคือเราต้องหายสงสัยด้วยตัวของเราเอง และเราสามารถหายสงสัยด้วยตัวของเราเองได้ ถ้าหากเราฝึก ไปเรื่อยๆทุกวันอย่างสม่ำเสมอ นี่นะจ๊ะ อย่างถูกหลักวิชาคือสบายๆให้ใจหยุดนิ่งนุ่มอย่างเบาๆสบายๆเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้ ก็จะเปิดเผยความลับในตัวของเรานะจ๊ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆโอ้ นี่จ้ะ คือการที่เราสมหวังในชีวิตที่ได้เกิดมาในชาตินี้นี่นะจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้ตรงนี้แต่ยังไม่สมหวังหนอ แล้วก็ยังมีภพภูมิอะไรต่างๆที่น่าศึกษาเรียนรู้อีกเยอะแยะเลย นี่เนาะ